โลโลโลทดสอบทดสอบเอาแล้วครับทุกคนวันนี้นะครับ adpok ก็จะมารีวิวคอมตู้ปลานะครับ อันนี้จะเป็นเสียงอัดนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้adpok คือถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดูคลิปเท่านั้นแหละ เอ้า แบบ ลืมกดอัดเสียงนะครับ โอ้โหก็เลยอ่ะได้มา ถ่ายแก้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูคอมตู้ปลากันนะครับบอกเลยว่าเครื่องนี้ ค่อนข้างแรงแล้วก็สวยด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งประกอบจะเป็นแบบสีขาวแล้วก็ใส่ชุด ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ นี่เป็นไงสวยงามมากครับ แล้วก็การ์ดจอนะครับบอกเลยว่าแรงจัดครับ RTX 3080 Ti นะครับนี่แล้วก็ดู บล็อกน้ำกันใกล้ๆนะครับ ก็คือเรา sync ตัวไฟพัดลมทั้งหมดนะครับ แล้วก็กับตัวบล็อกน้ำสามารถปรับผ่านรีโมทคอนโทรลได้เลย แล้วก็แรมนะครับ เน้นเป็นแบบสีขาวดำนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้เครื่องคอมตู้ปลาเครื่องนี้นะครับ แล้วก็เป็นบอร์ดเป็นเมนบอร์ดรุ่นใหญ่เลยนะครับรองรับการใส่ CPU ที่กินไฟหนักๆนะครับนี่แล้วก็มาดูในส่วนของ การเก็บข้อมูลกันเลยนะครับ การเก็บข้อมูลก็จะเป็น SSD M.2 นะครับ ความจุ 1,000 กิกเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าเยอะจัดนะครับ สามารถลงเกมได้หลายเกมเก็บไฟล์ได้เยอะๆเลย นะครับ เนี่ย ในส่วนของ CPU นะครับจะเป็นตัว i7-12710 นะครับ ที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยรหัส F อันนี้ก็คือข้อดีเลยนะครับ ข้อดีก็คือสามารถเอาไปช่วย ยิง stream นะครับ ช่วยอัดหน้าจอช่วยแบ่งเบาภาระ CPU นะครับนี่แล้วก็ที่ผมซูมนะครับ มี shield ระบายความร้อน SSD M.2 ด้วยนะครับ ช่วยให้ M.2 มันเย็นนะครับ เพราะว่า M.2 เราใส่เป็นตัว 1 TB แล้วก็ PCIe 4.0 เลยครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็โหลด ไฟล์ต่างๆ โหลดเกมได้ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็การ์ดจอครับผม 3080 Ti iShield นะครับ บอกเลยว่า แรงจัดนะครับ ดูแบบ แรงจัดจนแบบพี่บัสไลเยียเราตาเหลือกกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ เห็นไหมครับ คือซีรีส์ iShield เนี่ยมันค่อนข้างสวยเลยนะผมของ Inno 3D นะครับไฟสวยมากแล้วก็ ไม่สวยอย่างเดียวนะ เย็นด้วยนะครับ ไปดูผล test กันได้เลยผม test ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องนี้นะครับจริงๆลูกค้าเนี่ย สั่งประกอบนะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนว่ามีหน้าจอไหมรู้สึกว่าไม่ได้รวมหน้าจอนะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับ ราคาจะตกอยู่ประมาณ 80,000 ต้นๆนะครับ Power Supply จะเป็นตัว 80 พัทโกเลย 810 วัตต์ Thermaltake นะครับ เมนบอร์ดเป็น Z690 นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ลูกค้าสั่งพวกอุปกรณ์ gaming ต่างๆด้วยนะครับ แล้วเราก็เก็บสายให้อย่างดีนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าผมใส่ SSD เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้แบบ test เกมนะ นี่ เห็นไหมเห็นพัดลมตัวเล็กๆตัวนี้ไหมครับ ก็คือจะเป็นพัดลมช่วยในการระบายความร้อนนิดนึงนะครับ นิดนึง ก็มีดีกว่าไม่มีนะครับ ก็ช่วยการระบายความร้อนให้มันเย็นขึ้นนะครับ แล้วก็ โหมดไฟนะครับ สามารถปรับผ่านรีโมทได้นะครับ คือเราอยากได้สีอะไรสามารถ ปรับได้เลยนะครับ นี่ หรือว่าจะเป็นแบบโหมดกระพริบตามเสียงก็มีนะครับนี่โหมดกระพริบตามเสียง หรือว่าถ้ารู้สึกว่ามันแสบตาอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถกดปิดได้เห็นไหมครับ สวยงามหรือว่าใครอยากจะแต่งเต็มกว่านี้นะครับก็สามารถซื้อออปชันเสริมนะครับก็คือเปลี่ยนสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดเปลี่ยนสายไฟเลี้ยงการ์ดจอเป็นแบบ ไฟ RGB ก็ได้ผมก็มีขายอยู่นะครับส่วนไอ้ที่ผมชี้อยู่ตรงนี้ก็คือกระจกนะครับมันสามารถทำให้ใสได้แต่นี่คือมันติดฟิล์มกันรอยติดฟิล์มกันแตกมันก็เลยแบบดูมัวๆนะครับเครื่องนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมปรับสุด 2K 4K ได้หลายเกมเลยนะครับหรือว่าจะเอาไปตัดต่อวิดีโองานก็เสร็จไวนะครับ render ไวเพราะของละเอียดเยอะด้วยนะครับแล้วก็ทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันเปิดโปรแกรมหลายอย่างพร้อมกันประมวลผลพร้อมกันบอกเลยว่าสเปคนี้ทำได้อย่างสบายๆเนาะโอเคใครดูถึงตรงนี้แล้วนะครับถ้าสนใจอยากสั่งประกอบคอมกับ adpok ก็ทักมาได้เลยที่เพจหรือ add ไลน์มาก็ได้ผมช่องทางการจ่ายเงินก็มีหลายช่องทางเลยนะครับเช่นเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตหรือว่าจ่ายเป็นเงินสดก็ได้ผม Shopee SPayLater นะครับสะดวกช่องทางไหนก็ทักมาได้เลยนะผมแล้วก็คอมตู้ปลาเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่า ซื้อไปแล้วกลัวมันมีปัญหานั่นนู่นนี่นะครับ adpok มีประกันการขนส่งให้ถ้าซื้อไปแล้วของแตกของเสียหายผมยินดีเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสวัสดีครับ